ค่ะเซลล์เมย์โคราชฮอนด้าค่ะ
ค่ะเซลลินโคราชฮอนด้าค่ะ วันนี้เราจะพามาพบกับรุ่น โม บิลิโอ เจ็ดที่นั่งคันนี้นะคะ
เอาละ
ราคาล่ะครับราคา
ราคาถ้าเป็นคันนี้สีส้มฟีนิกซ์นะคะ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ ราคารวมค่าสีเรียบร้อยแล้ว
แล้วถ้าเป็นสีขาวอะครับพี่
สีขาวเท่าไหร่บุ๊
สีขาวราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
สีดำนะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ เท่ากับสีส้มฟีนิกซ์เลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ เครื่องยนต์มาด้วยกำลัง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้า สี่สูบ สิบหก วาล์วค่ะ รองรับพลังงานทางเลือกได้ถึงสูงสุด อี แปดสิบห้า เพราะฉะนั้นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า อี สิบ อี ยี่สิบ ก็สามารถ
มาดูตัวรถรอบคันกันนะคะ เริ่มด้วยที่กระจกนะคะ จะมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ แล้วจะมีสเกิร์ตด้านข้างให้คุณลูกค้ารอบคันนะคะ รวมทั้งมือจับประตูจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ อัตราประหยัดน้ำมันของรุ่นนี้นะคะทำได้ดีถึง สิบหกจุดสี่ กิโลต่อลิตรเลยค่ะ
นี้นะคะมาด้วยสปอยเลอร์นะคะ พร้อมไฟเบรกค่ะ และนอกจากนี้ยังมีคิ้วกันชนท้ายแบบโครเมียม เปิดประตูหลังได้ด้วยนะคะ แบบนี้เลย ด้านในจะเป็นเจ็ดที่นั่งค่ะ
นะคะ คุณลูกค้าจะเห็นเป็นเบาะนะคะ เบาะนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ ซึ่งมีดีไซน์การตกแต่งที่สวยงามนะคะ พวงมาลัยนะคะ จะมีในรูปแบบของปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงนะคะ แล้วก็สามารถควบคุมของเครื่องเสียงได้นะคะ พวงมาลัยเราสามารถปรับระดับได้นะคะ มียกขึ้นยกลงนะคะ สองระดับ
หน้าจอสัมผัสทัชสกรีนนะคะ ขนาดใหญ่มาพร้อมกับกล้องมองหลัง และระบบแอร์เป็นแอร์อัตโนมัตินะคะ มีสวิตช์ Max Cool อีกด้วยนะคะ ปรับความเย็นแรงสุดๆไปเลยค่ะ
จะมีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ ปีนะคะ สี่สิบแปด งวด หรือ
ส่วนลด
พิเศษนะคะ สามารถติดต่อที่เซลลินได้เลยค่ะ
เซลเมย์โคราชฮอนด้าและอีกหนึ่งคนค่ะตากล้องเซลแชมป์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ